อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์ Junebiko
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้อยู่การยืนยันแพ็ค Player of the Week เขียว Player of the Week ม่วงที่จะเข้ามาในวันพฤหัสที่ ยี่สิบ เดือนที่ สาม สองพันยี่สิบห้า กันนะครับหลังจากที่พี่โคปล่อยเงามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สัปดาห์นี้จะมี Player of the Week เขียวแล้วก็ Player of the Week ม่วง เข้ามาให้ตามล่านักเตะที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะก่อนอื่นก่อนได้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับมีคลิปแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมเสมอต้นเสมอปลายตลอดนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะฝากแชร์ฝากไลค์ให้เพื่อนด้วยนะครับ มาที่คนแรกกันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเขาเรียกว่าอะไรวะ ก่อนที่ เราจะไป ดูนะว่ามีใครกันบ้างเรามาเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยนะไม่น่าพลาดนะของชายคนนี้นะนี่ครับพี่ชายแพ็คเขียวก่อนเลย นี่ครับนี่เพิ่งได้แชมป์ไปนิวคาสเซิลนะครับนั่นก็คือแดนเบิร์นครับโอ้โห กองหลังพันดุพันใหญ่ที่หลายคนอาจจะชอบนะนะครับมาใน Player of the Week เขียวแล้วก็มีบูทเขียวด้วยนะครับตัวนี้ต้องมารอดูครับว่าจะตันเท่าไหร่ผมว่ามีโอกาสตันประมาณ เก้าสิบเก้า หรือร้อยไส้ในดีๆได้เลยนะครับสำหรับแดนเบิร์นร่างนี้โอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ นานๆมาทีเหมือนกัน และตัวต่อไปของแพ็คเขียวหลายคนน่าจะชอบแล้วก็ชื่นชอบกันอย่างมากนะครับตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าไม่เคยมาแล้วเพิ่งมาครั้งแรกในร่างเขียวนะคือคือไม่เคยมาในแพ็คเขียวเลยนั่นก็คือทางด้านชิบูกัวตัวโอ้โห ผู้รักษาประตูตัวบั๊กนะบอกไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดไหนของเขาคือบั๊กทุกร่างเก่งทุกร่างครับและร่างนี้มา Player of the Week เขียวบอกเลยว่าใครที่เป็นสายสาวสาวกมาดริดไม่ควรพลาดและยิ่งเป็นคนที่แบบชอบสะสมโกหรืออยากให้รีวิวโกเนี่ยยิ่งแบบชอบกันใหญ่เลยบอกเลยว่าโกตัวนี้กระแสแน่นอนน่าจะคนเล่นเยอะมากๆอาทิตย์ที่แล้วเชสนี่ตัวบั๊กไปกลัวตัวอาทิตย์นี้ตัวบั๊กกว่าแน่นอนนะครับต้องไปรอลุ้นนะว่าโกแพ็คม่วงจะเป็นดอนดาลูม่าหรือเปล่าถ้ามามาด้วยกันเนี่ยโอ้แพ็คโกดีๆมาสองแพ็คติดแบบนี้ก็น่าตามล่ามากๆครับข้ามมาฝั่งแพ็คม่วงกันบ้างครับแพ็คม่วงน่าจะเดาเงากันพอได้เลยนะคนแรกนะนี่ครับ ตัวนี้ผมขอแบบข้ามไปได้ไหม <laughs> ราฮิมสเตอร์ลิงครับตัวนี้ก็แฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลน่าจะชอบนะนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงตัวนี้นะแต่ส่วนตัวผมนะน่าจะเฉยๆนะไม่มีบูทเขียวอะไรมาก็น่าจะแบบเฉยๆไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นเนาะแต่ก็ใครที่เป็นแฟนสาวกปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ผมว่าก็ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงครับ และตัวสุดท้ายตัวต่อไปครับนั่นก็คือทางด้าน รามีนยาเมาโอ้โหนี่ครับ เจ้าหนูนะรามีนยาเมาล่างก่อนล่างบูทบูทเขียวใช่ไหมตันร้อยล่างนี้บูทบูทเขียวเหมือนกันแต่ว่าแพ็คม่วงผมว่ามีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งได้เลยต้องมารอดูครับว่าจะมาสไตล์ไหนนะครับเพราะว่ามาในตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับร่างนี้ร่างก่อนจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับสี่คนนี้นะที่จะเข้ามาให้ได้เปิดตามล่ากันนะครับในวัน พรุ่งนี้นะครับหลังจากเกมเปิดนะครับก็จะปิดอัปเดตตอนประมาณเก้าโมงเปิดประมาณบ่ายสองนะครับประมาณนั้นก็รอชมกันนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาถ้ามีเปิดฟรีอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มานะครับผมก็สำหรับใครไม่มีทองไว้จัดนักเตะดีก็แนะนำจูนบิโกะเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม